เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันนางสาวทักษกรบัวเสริฐ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะศิลปศาสตร์ สาขาวิชาภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม และจบประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่น ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู ไม่มีวิทยาฐานะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ปฏิบัติการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และเพิ่มเติมชั้นอนุบาล 3 จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ โรงเรียนบ้านหนองแวง อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 1 ดิฉันขออนุญาตเล่าถึงสภาพปัญหาที่มาหรือแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสนอ สำหรับสภาพปัญหาในการจัดการเรียนรู้ ในด้านการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษที่ผ่านมา พบว่าผู้เรียนมีปัญหาในด้านการสื่อสารภาษาอังกฤษ ไม่กล้าแสดงออก ไม่กล้าพูด ไม่กล้าสื่อสาร และเคยมีคำถามจากผู้เรียนว่าทำไมต้องเรียนวิชาภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษสำคัญกับชีวิตอย่างไร ในสังคมโลกปัจจุบัน การเรียนรู้ภาษาต่างประเทศมีความสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งในชีวิตประจำวัน เนื่องจากเป็นเครื่องมือสำคัญในการติดต่อสื่อสาร การศึกษา การแสวงหาความรู้ และการประกอบอาชีพ ดังนั้นดิฉันจึงต้องรีบแก้ไขให้ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อวิชาภาษาอังกฤษ ทำให้ผู้เรียนสนใจและเห็นความสำคัญในวิชาภาษาอังกฤษ โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning เป็นกระบวนการเรียนรู้ที่ผู้เรียนทุกคนมีส่วนร่วมในการลงมือกระทำและใช้กระบวนการคิด โดยผู้เรียนจะเปลี่ยนบทบาทจากผู้รับความรู้ไปสู่การมีส่วนร่วม ในการเรียนวิชาภาษาอังกฤษ ดิฉันจะเน้นใช้รูปแบบเกม เพลง การแสดงบทบาทสมมุติ เพื่อความสนุกสนาน กระตุ้นความสนใจของผู้เรียน ในการจัดการเรียนการสอน ดิฉันให้นักเรียนช่วยกันแต่งประโยค และฝึกพูดโดยไม่ต้องสนใจสิ่งที่พวกเขาพูดว่าจะถูกหรือผิด ให้กำลังใจ ให้รางวัล หรือคำชื่นชม และสนับสนุนให้พวกเขาพูดภาษาอังกฤษด้วยความมั่นใจ ในการสอนไวยากรณ์แต่ละครั้ง ดิฉันจะเน้นใช้เพลง เกม เป็นสื่อในการสอน ซึ่งผู้เรียนมีความสนใจเป็นอย่างมาก และเข้าใจเรื่องไวยากรณ์ได้ง่ายขึ้น จากนั้นครูและนักเรียนช่วยกันแต่งประโยคให้มากที่สุด ดิฉันให้ผู้เรียนมองความเหมือนและความแตกต่างของประโยคที่ตนเองและครูได้ช่วยกันแต่งขึ้นมา ซึ่งกระบวนการสอนนี้เรียกว่าการสอนแบบ Active Learning ซึ่งคณะกรรมการจะได้เห็นลักษณะกระบวนการนี้ในคลิปวิดีโอการสอนของแผนการจัดการเรียนรู้เรื่อง What Work Do You Do? การใช้สื่อนวัตกรรมที่ตรงตามจุดประสงค์และเหมาะสมกับวัยของผู้เรียนมีความสำคัญและจำเป็นอย่างมาก ทำให้ผู้เรียนมีความสนใจ เข้าใจในบทเรียนได้ง่ายยิ่งขึ้น ดิฉันจึงสร้างสื่อนวัตกรรมที่หลากหลาย ทำให้ผู้เรียนรู้สึกสนใจและกระตือรือร้นที่จะเรียนวิชาภาษาอังกฤษ การให้ผู้เรียนแสดงบทบาทสมมุติในเรื่องการสอนประโยคต่างๆ พวกเขาจะสนุกกับตัวละครที่พวกเขาได้เป็นและอยากแสดงอีกบ่อยๆ สิ่งเหล่านี้มีส่วนช่วยให้ผู้เรียนมีความกล้าแสดงออก มีความสนุกกับการเรียน และกล้าที่จะพูดภาษาอังกฤษอย่างมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น เมื่อผู้เรียนเกิดความรัก ความสนใจ และเห็นความสำคัญของวิชาภาษาอังกฤษ การจัดการเรียนการสอนก็จะเกิดผลสำเร็จและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ ทักษะกระบวนการ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ กระบวนการจัดการเรียนการสอนนี้จะไม่ประสบผลสำเร็จเลย หากขาดความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงานและผู้บริหาร ซึ่งกระบวนการใช้แผนการเรียนรู้นี้ มีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การถ่ายทอดความรู้ในการสร้างสื่อนวัตกรรมต่างๆ การให้ครูท่านอื่นมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์สื่อด้วยกระบวนการ PLC โดยผู้บริหารคณะครูร่วมตรวจสอบความถูกต้องเชิงเนื้อหา จุดประสงค์การเรียนรู้ ที่เป็นเป้าหมายในการพัฒนาทั้งทางด้านเนื้อหา ด้านกิจกรรมการเรียนรู้ ด้านสื่อ นวัตกรรมการเรียนรู้ รวมทั้งเครื่องมือในการวัดและประเมินผล พร้อมทั้งรับข้อเสนอแนะจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นำมาปรับปรุงแก้ไข และพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ให้เกิดความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ก่อนนำไปจัดการเรียนการสอน เพื่อสามารถพัฒนาผู้เรียนได้อย่างเต็มตามศักยภาพ สำหรับดิฉันขอจบการนำเสนอสภาพปัญหาที่มาหรือแรงบันดาลใจที่เกี่ยวกับวิดีทัศน์นำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ